เรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่225ตั้งอยู่เลขที่1ตำบลน,นางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์มีพื้นที่17ไร่75ตารางวาก่อตั้งเมื่อวันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช2521เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6วิสัยทัศน์ของโรงเรียนผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสืบสานวัฒนธรรมไทยใช้หลักธรรมมาพิบาล บูรณาการตามหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ค้ำขวัญของโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำการพัฒนาปัชญาของโรงเรียนปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกอัตลักษณ์ของโรงเรียนซื่อสัตย์รับผิดชอบมีความพอเพียงเอกลักษณ์ของโรงเรียนมรารยาทงามมีความพอเพียง จากการดำเนินง,งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่225ได้รเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่พุทธศักราช2559เป็นต้นมาซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการและการดำเนินงานการจัดการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนเพื่อให้ครอบคลุมทั้ง5ประเด็นให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช2562 ซึ่งเป็นปีแห่งการรู้จักรักเข้าใจห่วงใยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังผู้บริหารซึ่งนําโดยนายวิทยาสอนกระโทกได้แนะแนวทางแห่งความสําเร็จด้วยการให้คณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาได้ทําการเชิงลุกด้วยการปลุกถึงบ้านเข้าถึงใจฟันฝ่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับลูกนักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายและพัฒนานักเรียน เพื่อให้ลูกนักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดีสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพื่อให้การดำเนินงานมีระบบและง่ายต่อการจัดการจึงส่งคณะครูไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนเหลืองพนาที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการจนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือระดับประเทศเพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการในโรงเรียนของตนเอง จึงก่อให้เกิดเป็นแผนภูมิการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือของโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่225 No c โนช d l เล็ B e h i n บายพอใจโมเดลเป็นโมเดลขับเคลื่อนในการดำเนินงานจนถึงปัจจุบันดังนี้กิจกรรมที่1ทําทำความเข้าใจด้วยการประชุมผู้ปกครองจัดตารางให้ครูประจำชั้นทำการเยี่ยมบ้านนักเรียนเมื่อโรงเรียนเปิดภาคเรียนที่1และจัดทำลายชั้นเรียน ูุปกบทองและนักเรียนจะต้องอยู่ในกรุ่ปลายทุกคนและทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลโดยคุณครูจะทำการคัดกรองนักเรียนโดยใช้ระบบ SDQ ระบบเซตระบบ c c t แล้วจำแนกนักเรียนออกเป็น4กลุ่มคือกลุ่มพิเศษกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหาเป็นรายชั้นกิจกรรมที่2วิเคราะห์บ้อนข้อมูลจัดทำทะเบียนนักเรียนโดยใช้พอใจโมเดล การจัดระบบตามความสามารถและความพอใจของนักเรียนดังต่อไปนี้กิจกรรมพราวเป็นกิจกรรมสร้างความภูมิใจเช่นกิจกรรมสภานักเรียนกิจกรรมนำเสนอหน้าเสาธงโครงงานไซายโชว์จรวดขวดน้ำบ้านวิทยาศาสตร์น้อยกิจกรรมโคดดิ้งอนุบาลกิจกรรม o p ฟ o r อ u n i t ิตีกิจกรรมสร้างโอกาสและทางเลือกทางการศึกษาเช่น โรงงานอาชีพทำดอกไม้จากเมล็ดประดูแจกันจากเศษผ้าคุณหนูขนมแซนด์วิชขนมโดนัทน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำข้าวเกลียบเห็ดนางฟ้าและกิจกรรมจากสวนวิถีพอเพียงกิจกรรมรีแลกเป็นกิจกรรมขจัดความเครียดจากส่วนต่างๆของร่างกายด้วยการเล่นกีฬาศิลปะดนตรีและนันทนาการกิจกรรมจอย กิจกรรมส่งเสริมการร่วมไม้ร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมช่วยเหลือด้วยความเต็มใจปฏิบัติอย่างมีความสุขเช่นกิจกรรมจิตอาสากิจกรรมอ c a า e m i มิกศึกษาเช่นการจัดทําแผนการศึกษาเฉพาะรายบุคคล iep เพื่อพัฒนานักเรียนที่เรียนร่วมและกลุ่มที่มีปัญหาทางการเรียนรู้กิจกรรม Integrity เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนเช่น กิจกรรมมัคนายกน้อยสวดมนต์บรรยายธรรมกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมในวันสำคัญทางศาสนาจากการจัดกิจกรรมโดยใช้พอใจโมเดลเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนตลอดระยะเวลา3ปีการศึกษาและนำมาคัดกรองด้วยโปรแกรมปรากฏว่านักเรียนมีพฤติกรรมกลุ่มสมใจกลุ่มพอใจมีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆปีกลุ่มห่วงใยและกลุ่มใกล้ชิดลดลงอย่างเห็นได้ชัด การดำเนินง,งานด้านการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนและการคุ้มครองนักเรียนโรงเรียนได้ดำเนินการสร้างป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพโดยจัดโครงการกิจกรรมพัฒนาให้นักเรียนทุกคนได้รู้เท่าทันอันตรายและความไม่ปลอดภัยจากบุคคลอุบัติภยัยและความเสี่ยงต่อชีวิตเช่นโครงการสถานศึกษาปลอดภยัยโครงการขับขี่ปลอดภยัย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโครงการส่งเสริมสุขภาพโครงการครูแดโครงการโรงเรียนปลอดบุรีและกิจกรรมเพศศึกษาดูแลตนเอง แก้ไขปัญหาการตั้งคันก่อนวัยอันควรกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุการป้องกันภัยและระงับอักขีภัยมีสารสนเทศผลการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนรู้เท่าทันและป้องกันความไม่ปลอดภัยจัดทำกลุมบันทันประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองนักเรียนทุกคนและมีข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องที่อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียนในโรงเรียน ส่งผลให้ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและภัยต่างๆลดลงตามลำดับดังนี้ โรงเรียนได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีฐานะยากจนขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วยการให้ทุนปัจจัยพื้นฐานและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการจัดหาทุนและส่งเสริมให้นักเรียนหาไรายได้ระหว่างเรียนโดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลายเช่นกิจการบูรณาการขับเคลื่อนหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการทำบัญชีรายรับรายจ่ายกิจกรรมสหกรณ์รา้านค้า นอกจากนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและมุ่งให้นักเรียนได้มีทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเองโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา2019โรงเรียนได้สร้างความตระหนักเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบ New Normal การสร้างวิถีชีวิตใหม่โดยปฏิบัติตามมาตรการ เพื่อควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งคัดส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีทักษะในการดูแลตนเองมีความปลอดภัยและสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนรวมทั้งปฏิบัติตามแนวทาง7มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาและรายงานผ่าน MOE COVID งานอนามัยของโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศแบบบันทึกข้อมูลพื้นฐานนักเรียนและด้านต่าง การนำเนินการเพื่อนำนักเรียนที่หลุดออกจากระบบเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบตามโครงการตามน้องกลับมาเรียนได้มีการติดตามเฝ้าระวังและคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องโดยจัดครูประจำชั้นให้ดูแลและส่งต่อข้อมูลเมื่อเลื่อนชั้นขึ้นใหม่ในทุกๆก,กิจกรรมเมื่อพบกับความสำเร็จ ือในส่วนที่ต้องแก้ไขพฤติกรรมครูประจำชั้นก็จะส่งต่อข้อมูลให้ชั้นที่สูงขึ้นไปตามลำดับชั้นเพื่อพัฒนาต่อยอดทุกทกกิจกรรมในกระบวนการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือได้รับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนเช่นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามสถานีตำรวจภูธรอ,อำเภอเมืองนางรองเรือนจำนางรองโรงพยาบาลน,นาง กลางนางรองมูลนิธิเพื่อให้โอกาสมูลนิธิลาเซนเดเลสปัวสิตเก่าผู้นำชุมชนและผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนดูแลช่วยเหลือทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ทุกๆปีเสมอมาและทุกๆเดือนจะมีการนิเทศเพื่อพัฒนาปรับปรุงตามกระบวนการ P.D.C.A มีการประชุมกลุ่มย่อยพัฒนาปรับปรุงแต่และกิจกรรม PLC จึงเกิดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องความสำเร็จจากการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยกิจกรรมพอใจโมเดลนี้ส่งผลที่เกิดอย่างน่าภาคภูมิใจดังนี้ผลงานดีเด่นด้านนวัตกรรมนักเรียนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่225ได้สร้างนวัตกรรมป้องกันภัยจากเชื้อไวรั COVID 19, สโควิด -19 ีีราคอปัญญาประดิษฐ์ตรวจจับผู้มิสนหน้าก,กากอ,อนามัย และแจ้งเตือนด้วยสัญญาณเสียงผลงานด้านผู้เรียนนักเรียนมีผลสมัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันระดับจังหวัดระดับคัตเตอร์นครชัยบุริีและระดับประเทศดังนี้ ผลงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาผลงานที่เกิดต่อสถานศึกษาโรงเรียนพระราชทานขนาดกลางประจำปี2563สุขทุกที่สุขทุก ทุกครั้งที่มาโรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่225